ในบทที่ ห้า เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับการวิเคราะห์คุณค่าและอัตลักษณ์ของการทำลูกประคบด้วยสมุนไพร การวางแผนและการออกแบบกลยุทธ์ การประชาสัมพันธ์ การใช้สื่อดิจิทัล และสื่อสร้างสรรค์ ในการเผยแพร่ การสร้างเรื่องราว และการสื่อสารทางวัฒนธรรม ที่เข้าถึงผู้ชมในระดับนานาชาติ เพื่อให้ผู้รับการฝึกอบรม มีความรู้เกี่ยวกับหลักการและบทบาทของการตลาด การประชาสัมพันธ์ ในการผลักดันให้การประคบสมุนไพรเป็น Soft Power ในระดับนานาชาติค่ะ
อัตลักษณ์และคุณค่าของการประคบสมุนไพรไทย การประคบสมุนไพรไทยมีต้นกำเนิดยาวนานกว่า เจ็ดร้อย ปี เป็นภูมิปัญญาซึ่งเชื่อมโยงกับวิถีชุมชนไทยแต่ละท้องถิ่น สมุนไพรอย่างไพล ตะไคร้ ขิง ขมิ้น และเกลือ ถูกผสมผสานตามสูตรเฉพาะของหมอพื้นบ้าน ทำให้เกิดเป็นอัตลักษณ์เฉพาะตัวทั้งกลิ่น อุณหภูมิ และการสัมผัส การประคบไทยจึงไม่ได้เป็นเพียงการบรรเทาอาการปวด แต่เป็นประสบการณ์ทางวัฒนธรรมที่สะท้อนความอ่อนโยนและความพิถีพิถันของคนไทย
การตลาดและการประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการผลักดันธุรกิจนวดและประคบสมุนไพรไทย ให้เติบโตทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศ ผ่านการสร้างภาพลักษณ์สมุนไพรไทยที่ส่งเสริมสุขภาพและคุณภาพชีวิต ในการประชาสัมพันธ์มีบทบาทสำคัญในการสร้างความตระหนักรู้ถึงประโยชน์ของสมุนไพรไทยและคุณค่าของการนวดแบบไทย
ขั้นตอนการวางกลยุทธ์ประชาสัมพันธ์ การประชาสัมพันธ์ การประคบสมุนไพรไทยให้เป็น Soft Power จำเป็นต้องมีการวางแผนอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่การกำหนดกลุ่มเป้าหมาย เช่นนักท่องเที่ยวสายสุขภาพ ผู้รักสปา ผู้สนใจสมุนไพร ไปจนถึงการสร้างข้อความสำคัญที่ต้องการสื่อ เช่น สมุนไพรไทย เพื่อการฟื้นฟูและผ่อนคลายอย่างยั่งยืน จากนั้นจึงวางแผนสื่อที่เหมาะสม ทั้งออนไลน์ ออฟไลน์ และกิจกรรม เพื่อทำให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพสูงสุด
เการนวดประคบสมุนไพรสามารถสร้างความนิยมเพื่อเป็น Soft Power โดยที่สร้างรายได้ให้กับประเทศและชุมชนได้อย่างยั่งยืน แนวทางสำคัญคือการพัฒนาบุคลากรให้มีความชำนาญและมีมาตรฐาน การส่งเสริมผลิตภัณฑ์สมุนไพรและบริการที่ได้คุณภาพ การขับเคลื่อนโครงการเมืองสมุนไพรเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มในระดับพื้นที่ การทำการตลาดเชิงสุขภาพเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ ซึ่งการพัฒนาเหล่านี้ต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างภาครัฐ เอกชน และชุมชน เพื่อสร้างเศรษฐกิจสุขภาพที่มั่นคงและยั่งยืน
เพื่อสร้างภาพจำของประคบสมุนไพรไทย หัวใจสำคัญของ Soft Power คือการเล่าเรื่องเรื่องราวของการประคบสมุนไพรไทย สะท้อนถึงความเอื้ออาทรของคนไทยที่ดูแลกันด้วยธรรมชาติ สมุนไพรแต่ละชนิดมีเรื่องราวของตนเอง เช่น ไพลที่ใช้รักษาอาการปวดเมื่อยของชาวไร่ชาวนา หรือขมิ้นชันที่สืบทอดในตำรับยาของราชสำนัก การนำเรื่องราวเหล่านี้มาถ่ายทอดในสื่อดิจิทัล จะทำให้ผู้ชมทั่วโลกรู้สึกผูกพันทางอารมณ์กับประสบการณ์แบบไทยแท้
แนวทางการสร้างความนิยมและ Soft Power เพื่อให้การนวดและการประคบสมุนไพรไทยก้าวสู่ Soft Power อย่างแท้จริง เราควรมุ่งเน้น ห้า แนวทางสำคัญ คือ หนึ่ง พัฒนาบุคลากร ยกระดับทักษะของพนักงานนวดให้มีมาตรฐานในระดับสากล สอง ส่งเสริมผลิตภัณฑ์สมุนไพร พัฒนาสมุนไพรในระดับท้องถิ่น ให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์ของชุมชน สาม การตลาดและการรับรู้ การใช้กลยุทธ์สื่อสารเชิงสร้างสรรค์ ถ่ายทอดเรื่องราวภูมิปัญญาไทยผ่านช่องทางออนไลน์ นิทรรศการและกิจกรรม สี่ สร้างความมั่นใจและรายได้ สร้างความเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์และบริการของไทย ห้า ร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆ สร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐ เอกชน และชุมชน
เพื่อผลักดันประคบสมุนไพรสู่ระดับโลก สื่อดิจิทัลเป็นกำลังสำคัญในการผลักดันประคบสมุนไพรไทย ให้เป็น Soft Power ระดับโลก การทำคอนเทนต์สั้นบน TikTok หรือ Reels เช่น คลิปสาธิต การทำลูกประคบภายใน หนึ่ง นาที สามารถเข้าถึงผู้ชมหลายล้านคนได้อย่างรวดเร็ว การสร้างภาพลักษณ์แบรนด์ผ่าน Instagram ช่วยให้ต่างชาติรู้จักเอกลักษณ์ของสมุนไพรไทย การร่วมมือกับอินฟลูเอนเซอร์สายสุขภาพและสายท่องเที่ยว ยังเป็นอีกวิธีที่ช่วยสร้างกระแสและความน่าเชื่อถือในตลาดนานาชาติ ตัวอย่างความสำเร็จของ Soft Power ไทยในระดับนานาชาติ ปัจจุบันบริการสปาและการประคบสมุนไพรไทยได้รับการยอมรับทั่วโลก มีสปาไทยหลายแห่งได้รับรางวัลด้าน Wellness Tourism จากองค์กรระดับนานาชาติ ผลิตภัณฑ์ลูกประคบไทยถูกวางจำหน่ายในสนามบินประเทศญี่ปุ่นและยุโรป รวมถึงมีผู้ประกอบการชุมชนที่สามารถส่งออกผลิตภัณฑ์สมุนไพรไปยังต่างประเทศ สะท้อนถึงพลังของ Soft Power ที่เกิดจากภูมิปัญญาไทยอย่างแท้จริง
และตอนนี้ทุกท่านได้เดินทางมาถึงบทเรียนสุดท้ายของหลักสูตรสำหรับขั้นตอนต่อไป ท่านสามารถเข้าสู่การทำแบบทดสอบเพื่อประเมินความรู้ที่ได้รับจากโครงการ ในกรณีที่ท่านทำคะแนนได้ไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบ ท่านสามารถพิมพ์ใบวุฒิบัตรการผ่านการอบรมได้ตามขั้นตอนที่กำหนด หากท่านไม่เข้าใจในเนื้อหาส่วนใด สามารถย้อนกลับไปศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมได้ทุกเมื่อ